Great atmosphere.
สวัสดีครับ อยู่กับผม L KunG ครับในเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นทางด้านของ The Animatronic นะครับผม หรือชื่อที่เขาเรียกกันก็คืออ่า springtrap อะไรประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นชื่ออย่างอื่นอะไรผมก็ไม่ไม่ไม่ชัวร์เพราะว่าไม่ค่อยได้ตามแฟรนไชส์นี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็คือตอนนี้เฟเฟเอ่อ Springtrap ตอนนี้เข้าเซิร์ฟเซิร์ฟ test ของ Dead by Daylight ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วหนึ่งตานะครับ คืออันนี้เป็นคลิปเปิด แต่ว่าเล่นเล่นไปแล้ว แล้วก็อัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิด คือมาเปิดที่หลังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือจะมารีวิวเป็นทางด้านของ perk ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง perk ของ killer ตัวนี้มีทั้งหมดสาม perk นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็น่าจะไม่สามารถแปลได้ แต่อาจจะอธิบายคร่าวๆให้ได้นะครับ ก็คืออันนี้ อันนี้คือเอ่อถ้าถ้าเซอร์ถ้าเครื่องปั่นไฟเสร็จหมดทุกเครื่องแล้ว แล้วประตูกำลังเปิดอยู่เอ่อถ้า ถ้าถ้าเซอร์ปั่นเอ้ยถ้าเซอร์เปิดประตูแล้วเราค้างไว้เก้าเก้าอะไรเงี้ยถ้าเซอร์ไม่เปิดประตูเลยอ่ะเอ่อประตูจะลดลดเอ่อลดเกจลงครับ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ลดหมดลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และและน่าจะลดลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือถ้าเซอร์มองหน้าเราเรามองหน้าเซอร์เซอร์จะกรี๊ดและเห็นออร่าเซอร์สองวิ cooldown หกสิบวินะครับ ก็ค่อนข้างเป็น perk ที่ที่กากอยู่ แล้วก็อ๋ออันนี้เป็นภาษาไทยเหรอ โอเค เมื่อเครื่องปั่นไฟที่ถูกยึดได้รับความซ่อมแซมเสร็จสิ้นเอ่อ cooldown ของการโจมตีพื้นฐานสำเร็จจะเร็วขึ้น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานหกสิบวิ ก็คือเราจะตีเชนเลือดเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หกสิบ วินะครับ ก็คือถ้าเราไปกระทืบเครื่องสักเครื่องหนึ่งที่เรา mark ไว้แล้วเครื่องนั้นปั่นเสร็จนะครับ เราจะตีเราจะตีเชนเลือดเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วินะครับ ประมาณนี้ ส่วน add-on ที่ผมไปดูมา อันนี้คือ อันนี้คือ perk ที่ผมไปดูจากช่อง Snap นะครับ ก็จะมีประมาณนี้จริงๆอ่ะ ตอนแรกอาจจะเล่นแค่สามเซตนี้ แต่ผมมาอยากลองเล่น เขาบอกว่ามันเร็ว แล้วก็ add-on เนี้ยมันเร็วเขาว่างั้น แต่ว่าผมตอนผมไปเข้าไปผมไม่ได้อ่านเลย แล้วก็เดี๋ยวขออ่านก่อนแล้วกันนะครับ อ้าว ภาษาอังกฤษชิบหายแล้ว โอเค ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษก็ก็อธิบายหน่อยแล้วกัน แต่ว่าที่ผมไปลองเล่นสอง add-on นี้นะครับ คือผมไม่รู้ว่า add-on ไหนเป็น add-on ไหนนะ คือยังไงถ้าใครรู้ก็ช่วยอธิบายผมด้วยแล้วกัน ก็คือ เอ่อจะมี add-on หนึ่งที่ถ้าปาขวานโดน sur จะวิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นอันนี้ add-on ม่วง ใช่ น่าจะเป็น add-on ม่วง ส่วนถ้าปาขวานแล้วไม่โดน sur แต่ไปปักพื้น ก็จะวิ่ง แต่แต่เราต้องเดินเดินผ่านคลื่นคลื่นที่เป็นคลื่นวงกลมเอ่อแถวแถวขวานนะ เป็นเวลาสิบ เอ่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราจะวิ่งเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เอ่อแล้วก็ skill ทางด้านของ skill ครับ ก็จะมีอธิบายเอ่อไปดูกันในตอนตอนเล่นเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่า skill จะมีสอง skill เอ่อ ซึ่งถ้าถ้าไปดูตัวเกมจะเข้าใจเองนะครับ ก็คือมันจะมี skill ขวาน ขวานเนี่ยเราสามารถปาและปักได้ ปัก sur ได้นะครับ แล้วเราสามารถดึงกลับได้ และเราสามารถเดินไปอุ้ม sur ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องตี ถ้าเราอยู่ในระยะที่มันโอเคนะครับ กับ ขวานขวานขวานคือมันถ้าถ้าถ้า sur เจ็บอยู่นะครับ เราสามารถตี เอ้ยเราเราสามารถขว้างขว้างขวาน แต่ว่าไม่ไม่ติดแผลลึกแต่ล้มเลย นะครับ แล้วก็อีก skill นึงก็คือเป็น skill ตู้คล้ายๆเอเลี่ยน แต่เอเลี่ยนเป็นช่องแอร์นะครับ ซึ่งเอเลี่ยนเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่ามันต้องมุดมุดมุดช่องแอร์ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นประตู ซึ่งเราสามารถไปประตูไหนก็ได้ แล้ว sur ก็สามารถไปได้เหมือนกัน แต่ sur จะมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือ sur สามารถดูกล้องผ่านหน้าประตูได้ ซึ่งถ้า sur ดูดูเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เอ่อถ้า sur ดูเราเหมือนจ้องเราเนี่ย เอ่อตัวตัวเราอ่ะจะจะถูกเปิดเผยใน map ทั้งทั้ง map เลยนะครับ เป็นเวลาประมาณกี่วิผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่า sur ทำการข้ามประตู คือ sur สามารถข้ามประตูไปอีกฝั่งหนึ่งได้เหมือนเรา sur ถ้า sur ข้ามประตูไป แล้วมันเป็นประตูที่เรากำลังจะไปเหมือนกัน เราจะจับ sur ได้ <laughs> โทษทีครับเสียงมันดัง ถ้าถ้า sur ถ้า sur เดินข้ามไปประตูสมมติคือประตูมันมีประมาณเจ็ดเบอร์ นะครับ ทั้ง map ประมาณเจ็ดเบอร์ ถ้าถ้าสมมติว่าผมอยู่ประตูห้า sur อยู่ประตูสามแล้ว sur ต้องการไปประตูหนึ่งแล้วผมก็ต้องการไปประตูหนึ่งถ้าผมไปพร้อมกันพร้อม sur เราสามารถจับ sur จับ sur ที่อยู่ในห้องอ่าเป็นห้องแบบ ห้องห้องกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยจับจับมาได้จับแล้วอุ้มเลย อุ้มเลยนะครับ คืออุ้มเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบไม่ใช่ตี แต่เป็นอุ้มเลย อุ้มได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้ว sur คือ sur อะเวลาดูกล้องอะมันจะมีแบตด้วย นะครับ มันจะมีแบตแบตบอก แบตบอกว่าเออเนี่ยแบตเปอร์เซ็นต์กล้องจะเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าแบตหมดปุ๊บเราจะไม่ sur จะไม่สามารถดูกล้องได้ แต่ต้องรอต้องรอให้แบตชาร์จเต็มก่อนถึงจะดูได้อีกรอบหนึ่ง และ sur ไม่สามารถเข้าประตูนั้นได้ แต่ killer สามารถเข้าได้ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆแล้วกันนะครับ โมลิก็อยู่ในท้ายเกม เรียบร้อย <laughs> ในคลิปก็เก็บสี่นั่นแหละ มันเกินนะฮะ ก็ตามนี้ครับ ไปดูกันในเกมเลย อ๋อ ลืมบอก เกมอัปเดตใหม่นะครับ มี เป็นทางด้านของ เอ่อ เอ่อ เพิ่ม เอ่อ เขาเรียกอะไร อัพ อัพเลเวล อัพเลเวล อัพ เอ่อ อัพเลเวล rank นะครับ ก็คือเลเวลของตัวละครนะครับ สามารถอัพได้ตามแต้มเลือดที่เรามีครับ ตอนแรก ตอนแรกผมมีแต้มเลือดอยู่เจ็ดล้านนะครับ แล้วผมก็เลยลอง ลองกดแบบสุดไปเลย อ่ะ สุดเสร็จปุ๊บ มันให้ที่ เอ่อ มันให้ที่ เอ่อ หก มันให้ที่จุด จุดตีหก จุดตีหก สี่สิบเก้า ใช่ จำไม่ผิด ใช่ปะ ใช่ใช่ จุดตีหก สี่สิบเก้า เพราะแต้มผมมีเจ็ด ประมาณเจ็ดล้านห้า ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันสามารถอัพได้เลย อ่า มันจะอัพให้เลย พออัพเสร็จปุ๊บ มันจะมีอธิบายบอกประมาณนี้ ซึ่งถือว่าดี โอเค ถือว่าทำมาดีครับ อันนี้คือถือ ถือว่าทำมาดีสำหรับคนขี้เกียจ แต่ว่า แต่ว่า เราก็อย่าลืมนะว่าเราเป็นสาย killer perk บาง perk สมมติ สมมติ the เอ่อ the list the list อย่างเงี้ย ผม ผมต้องใช้ add-on แดงเป็นหลัก add-on ดาบ ดาบแดงอะถ้ามันไม่อัพดาบแดงให้ผมอะหรือมันอัพดาบแดงให้ผมน้อยอะ ผมก็จะเล่นยากประมาณนี้ ก็ ก็ไปพิจารณาเอาเองแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ไป ก็พูดอธิบายมายาวแล้ว ก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ไป เฟรดดี้ครั้งแรก อันนี้คือผมเล่นเซตตาม เล่นเซตตามสเนปเลยนะ อันนี้คือบอกก่อน นะครับ คือ อยากรู้ไง เขาบอกว่าเล่นแล้วมันดี อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่เกี่ยวกับดาบเฟรดดี้โดยเฉพาะนะครับ อ่า เปิดประตูไหนดีวะ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่เลย ถามจริงเหรอพี่ชาย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ มัน mark ไม่ได้เนาะ โอ้เร็วจัดเร็วจัดอืมกูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้วเร็วจริง เชื่อแล้วเร็วจริง เร็วโคตร อืมเอ้ย อืมเดี๋ยวยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้เดี๋ยวยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ อืมไม่ถึง อืมอืม เร็วเกินเฮ้ย มาด้วย อุ้ยไม่ทัน เดินไปดูเจอเอ้าเจอว่ามึงโดนกูเรียบร้อย อุ้มเลยน้อง อยู่นู่นเหรอ ไปไหนอยู่ไหน ไปแล้วโอ้ เร็วจัดอืม ทางหลังปะไม่มี แต่นี้มันมาร์กไม่ได้นะ ไอ้นี่ที่ส่องไฟกูเลยดิ คือไงก็โดนอ่ะ อืมหลังแตก โอ้หลังแตก ไม่เจอว่ะ I always come back อุ๊ย หน้าสั่น หน้าสั่น
Wait there.
หน้าโยกเขาบอกแค่นั้นแหละ อยู่ห้องวีเหรอ
Hmm.
หืมโมลิ
You're mine now.
เพื่อ อ๋อลืมลืมขวางกลับ อ๋อลืมพังไม้ หืม มันก็แตก
Watch the show, everyone!
ดูโชว์กันหน่อยทุกคน
<laughs>
เนี่ยตอนจบคืออะไรไม่เข้าใจ มึงแห่ไหม แห่ทำไมวะ งงวะ มันอยู่เครื่องนู้น เดี๋ยวไปดูเครื่องนู้นก่อนอาจจะอยู่ เฮ้ยไม่เจอว่ะ ไปแล้วอู้น เดินข้ามก็จะปวด ข้ามก็จะปวดรู้แล้ว อู้แล้วกูวิ่งไง แทงไง
There.
คือฆ่าได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนหาแม่งก่อน เป็นคนแอบมองกล้องรู้สึกได้ อ๋อนี่ปากเลือกขวาน เขาเบิ่งก่อน อยู่นี่ปะ ใช่ด้วย แตก นี่อยู่ประตูสาม ออกหมดเลย
And now you are mine.
เฮียโอ้โห ไม่เข้าใจตอนจบอ่ะ มันน่าจะพูดว่า I always come back เนาะ ถ้ามันพูดนี่น่าจะเท่จัด
Let's pull you apart.
อื้อหือ เยเค โคตรมัน มันจัดรู้สึกว่าอยากให้เข้าเซิร์ฟจริงไวๆนะครับก็ <coughs> ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย จุ๊บมัวจุ๊บมัว